สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Wizard Digital Art Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หยุดทำไปหลายเดือนเลย คราวนี้เรากลับมากับ Photoshop เวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามันมีฟังก์ชันอะไรใหม่นะครับ ซึ่งคิดว่าฟังก์ชันเนี้ยเพื่อนๆคงยังไม่เคยใช้แน่นอน เป็นการทำ Select and Mask เพื่อที่จะทำการ Select Object หรือวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นภาพคนสัตว์สิ่งของได้หมดนะครับ เพื่อจะไดคัตภาพนั้นออกมานะครับ อย่างง่ายดายปกติเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องมือ ตัวเนี้ยมันจะใช่ไหมครับ select ธรรมดาเลย ออกมาแบบทั้งรูป แต่ครั้งเนี้ยในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะมา select เฉพาะภาพที่เราต้องการได้เห็นไหมที่คุณเห็นเป็นสีชมพูเนี่ยอันนี้คือไฮไลท์นะครับ ที่เราจะมาลองใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ Object Selection Tool กัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรูปภาพมาก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีรูปภาพแล้ว เราก็มาเลือกที่เครื่องมือเลยนะครับ คลิก Object Selection Tool นะครับ พอเราเลือกเสร็จเราไม่ต้องทำเลยนะครับ ให้รอมันประมวลผลให้สังเกตจากตรงนี้นะครับ จะประมวลผลผลแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาลงเอาเมาส์มาคลิกนะครับ ถ้าเราคลิกที่รูปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำการ select ให้นะครับ เห็นไหมทำ selection ให้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะไดคัตคุณสามารถกดปุ่ม Control กับตัว J นะครับในเครื่อง พี ซี แต่ถ้าเป็นเครื่อง Mac Command J ครับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมซ่อนนะครับ layer นี้ให้ดูเห็นไหมเราก็จะได้ภาพไดคัตถ้าเราสมมุติเราต้องการจะไดคัตทั้งกลุ่มพร้อมกันได้ไหม สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ Add to selection เพื่อเป็นการเพิ่ม selection เข้าไปก่อน จากนั้นเนี่ยก็เอาเครื่องมือมาเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณลองนะ เดี๋ยวรอให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก็มาคลิก layer background ไว้ก่อนอ่ะเราก็เลือก layer ให้ถูกนะ ผิด layer มันจะไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยลองประมวลผลใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะหมุนติ้ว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 แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองคลิกที่ภาพผู้ชายคนนี้ นี่จะไดคัตทั้งกลุ่มเลยนะคลิกที่ผู้หญิงคนนี้อ่าเราก็รอประมวลผลแป๊บหนึ่งคลิกที่ผู้ชายคนนี้อ่าเห็นไหมครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้อีกคนหนึ่งด้วยอ่าแถมอีกคนหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ Copy มาเป็นอีก layer หนึ่งกด Control กับตัว J เห็นไหมเราก็จะได้ภาพไดคัตเห็นไหมครับ เป็นกลุ่มเพื่อนออกมาเนี่ยแยกมาเลยเห็นไหมครับ ง่ายดายไม่ถึงนาทีเลยนะครับ ถ้าเราใส่ background ใหม่ได้ไหมได้นะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลือกสีก่อนปั๊บสีเขียวเลยปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันไดคัตออกมาดีขนาดไหนเดี๋ยวผมเทสีเข้าไปนะครับ เห็นไหมเนี่ยก็คือภาพที่เรา die cut ออกมาเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยครับในการใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ Object Selection Tool แล้วก็ใช้ Select and Mask แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปอื่นนะรูปสัตว์ได้ไหมได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับอ่าลองเป็นรูปน้องแมวนี้แล้วกัน น้องแมวได้ไหม ถ้าเป็นสัตว์ขนขนจะสามารถทำได้ไหมทำได้เหมือนกันครับ เราก็อย่างที่ผมบอกไป รอให้มันประมวลผลแป๊บหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราคลิกเลยปึ๊บ รูปใหญ่รูปเล็กเนี่ยใช้เวลาประมวลผลที่ต่างกัน ถ้ารูปเนี่ยไม่ไม่ใหญ่เนี่ยก็จะประมวลผลเร็วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมกด Ctrl J นะครับ Copy ออกมาเลย เห็นไหมครับ เราก็ได้เป็นภาพ Copy อ่าเดี๋ยวซ้อน layer ให้ดูใหม่นะ ให้คุณดูเลยปึ๊บเห็นไหมอ่าตัดออกมาเนี่ยสวยงาม เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยอ่าโอเคเป็นสีช่องเราเลยนะครับ โลโก้ช่องเราคือสีม่วงนั่นเองปึ๊บเทสีออกไปเห็นไหมครับ ง่ายดายเลย เนี่ยก็คือเป็นการใช้ฟังก์ชันนะครับ เครื่องมือนะครับ Quick Selection Tool ซึ่งในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีนะครับ ต้องเป็น สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นถึงจะมีฟังก์ชันนี้ในเครื่องมือ Object Selection Tool นะครับ เป็นไงครับ ใช้เวลานะครับ ไม่ถึงนาทีในการไดคัตภาพ คราวนี้เพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจบสั้นๆแค่นี้เลยนะครับ เพราะฟังก์ชันเนี่ยมันใช้ได้ง่ายมาก ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์นะครับ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้หรือไปที่ Facebook นะครับ เพจ Wizard Digital Art นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ สวัสดีครับ